Yeah.
โอ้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 
รอด้วยรอด้วยรอด้วย มาแล้ว
โอ้เจมีไนน์โฟร์ทช้าจัง้เลย
โอ ขอโทษครับ โพสช้าครับ
โอ้โหกูก็ขึ้นกับมึงนั่นแหละ ไอ้นี่ โอเค ยังไงต่อ
ครับ
แต่ตอนนี้เราก็ถือว่าเป็นช่วงสุดท้ายแล้วครับของคอนเสิร์ตของพวกเราซึ่งน่าเศร้ามากๆเลยเราไม่อยากจากทุกคนไปเลย แต่ว่า ผมว่าถึงช่วงสุดท้ายของคอนเสิร์ตแล้ว
เป็นนักแสดงจริงปะเนี่ย เราเล่นเราเล่นเราเล่นครับน่ารักดีน่ารักดีคำตอบ
ฝากตัวเป็นนักร้องแล้ว โอเค ก็ อยากให้ทุกคนพูดอะไรขอบคุณคนดูหน่อยหรือว่ามีอะไรอยากบอกทุกคนไหมครับผม เริ่มจากน้องใหม่ก่อนเลยดีกว่าวิลเลียมเอสครับผม
อ่า
ครับผม
ครับผม
ก็ เริ่มจากน้องได้เลย
ครับครับ ได้ครับ
เอาเหรอ
อะไร
นี่อะไร
โอเค ก็อยากขอบคุณทุกคนครับผมที่มาอยู่ที่นี่ในวันนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ที่ให้วิลเลียมกับเอสมาเป็นส่วนหนึ่งในคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับผม แล้วก็สนุกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากที่ได้อยู่ที่นี่วันนี้ครับ ขอบคุณครับ
ถ้าสำหรับผมก็ดีใจมากๆเช่นกันครับเพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ Impact Arena ทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นคอนเสิร์ตที่ใหญ่มากๆ แล้วก็ผมได้ดูมาตลอดทุกปี แล้วก็รู้สึกว่าปีนี้เราได้ขึ้นแล้วแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เป็น part หนึ่งของ LOL นะครับ แล้วก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะ enjoy กับโชว์นะครับ
โอเค พี่ฟอร์ดบุ๊กต่อเลยดีกว่าครับผม เรียงทางนั้นเลย
ครับผมก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณที่มาหากันนะครับก็ทุกๆปีเลยมันอบอุ่นมากๆเลยครับแล้วก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับโชว์วันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ผมก็วันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่มาหากันมากๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ที่จัดงานดีๆแบบนี้ให้พวกเรานะครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับที่ support พวกเราทั้ง22คนตลอดครับ ก็หวังว่าจะได้เจอกันอีกนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ วันนี้ผมแล้วก็ทุกคนมีความสุขมากครับ ก็ขอบคุณมากครับ
งดงามมากๆ น่ารักสุดๆ คู่นี้ ต่อเลยครับผม
ครับผมก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนครับที่คอย support พวกเรามาตลอดครับอย่างที่รู้ว่าเราจัดมาหลายปีแล้วทุกคนก็ยังคอย support เราตลอด
ครับ
มาครับผมก็ขอบคุณมากๆครับ วันนี้สนุกมากๆจริงๆครับ หลังจากนี้ก็หาอะไรทานกันด้วยนะครับใช่แล้วก็มา enjoy กันใหม่นะครับ
ครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนในที่นี้เลยแล้วก็ทาง live streaming ด้วยครับ ที่ให้โอกาสพวกเราทุกคนตรงนี้เนี่ยได้มีโอกาส เอาความเป็นตัวเองออกมาโชว์ให้ทุกคนได้เห็นครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบโชว์ของพวกเราทุกคนในวันนี้นะครับ แล้วก็ไปสนุกกันต่อในวันพรุ่งนี้นะครับ
ครับผมก็ขอบคุณทีมงานทุกส่วนเลยเห็นแบบทุกคนเหนื่อยกันมากก็ ขอบคุณจริง ๆ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะฮะที่ทำให้บรรยากาศวันนี้มันพิเศษมากจริงๆฮะก็พรุ่งนี้ลุยกันต่อครับขอบคุณครับผม
ครับผมก็เหมือนกันครับผมก็ขอบคุณ แม่ๆทุกด้อมด้วยนะครับผมเอาไม่เป็นแม่เหรอ ก็ถ้าไม่มีทุกคนอยู่ตรงเนี้ยเราก็จะไม่ยืนอยู่ตรงนี้แน่นอนใช่ครับผมก็มีทุกคนเลยมีเราได้นะครับผมขอบคุณจริงรวมถึง GMMTV ด้วยครับผมที่ทำให้พวกเราได้มายืนอยู่ตรงนี้ครับผมขอบคุณมากครับ
โอ้โหโคตร handsome
โอ้โห
แป๊บ ขอบคุณมากครับ ขอใส่หูแป๊บหนึ่งเพราะว่าถ้าไม่ใส่แล้วไม่ได้ยินตัวเองพูดไม่รู้เรื่องครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมที่มาดูพวกเราในวันนี้นะครับ เข้าใจว่ามีคนที่บินมาจากต่างประเทศ และทั่วทุกมุมโลกเลยเพื่อมาดู LOL นะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนเบื้องหลังทุกคนนะครับที่ทำงานอย่างหนักใน 3-4 วันที่ผ่านมานะครับผมก็อยู่มาด้วยกันรู้ว่าพวกเราเหนื่อยแล้วทุกคนเหนื่อยกว่านะครับ ก็ขอขอบคุณทั้งทีมงานเบื้องหลัง ทีมกล้อง ทีม stage ทีม lighting แล้วก็ทีมดนตรีครับฝากตบมือให้พวกเขาด้วยนะครับ
ครับผมก็ขอบคุณสำหรับช่วงเวลาดีๆนะครับผมอยากบอกว่ามีความสุขมากๆแล้วก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับโชว์ของพวกเราทั้ง 22 คนนะครับเพราะว่าพวกเราทั้ง 22 คนเนี่ยก็ตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุดเพื่อให้ทุกคนประทับใจแล้วก็มีความสุขมากๆเลยครับผมยังไงก็ไว้มาสนุกกันต่อนะครับขอบคุณครับ
ไหนๆก็มาถึงตามภูมิแล้ว เราข้ามไปฝั่งนู้นก่อนเลยดีกว่าครับผม
อ้าว ขอบคุณเหรอ
ตามสตาร์
โอเคโอเคได้ได้ได้ อยากขอบคุณนะเมื่อกี้เตรียมไว้ตั้งเยอะ
อ่ะ
ฝั่งไว้ก่อนนะ
วินนี่สตาร์ครับผม
ครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาสนุกร่วมกันวันนี้นะครับ สนุกมากๆแล้วก็มันมากๆเลย ก็ พรุ่งนี้ลุยกันต่อครับผมเจอกันไปยาวๆขอบคุณครับ
ครับผมก็สำหรับผมนะครับก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโพแม่นะครับผมโพพี่สาวโพแฟนนะครับผม ครับผมก็ขอบคุณมากนะครับที่ตั้งใจมาหาพวกเรานะครับผมขอบคุณพี่ๆทีมงานเบื้องหลังนะครับขอบคุณ ผู้ใหญ่ทุกคนนะครับที่ให้โอกาสพวกเราทั้ง 22 คนนะครับผมหวังว่าวันนี้ทุกคนนะครับจะได้รับความสุขจากเสียงดนตรีแล้วก็สิ่งที่พวกเราตั้งใจมอบให้นะครับผมเราเจอกันครับขอบคุณครับ
ครับผมก็ อย่างแรกนะครับผมขอขอบคุณ GMMTV นะครับผมที่ให้โอกาสเด็กคนนี้นะครับผมให้ผมได้ทำสิ่งที่ผมรัก แล้วก็สิ่งที่ผมชอบนะครับ แล้วก็ขอบคุณแม่ๆทุกคนนะครับผมที่ support ผมเหมือนกันในทุกๆก้าวที่ผมจะทำนะครับผมไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามทั้งถ่ายซีรีส์ทั้งออกงานหรือว่า ทุกงานที่ผมทำนะครับผมก็จะมีทุกคนคอย support อยู่เสมอนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆครับผมแล้วก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะมีความสุขกลับบ้านกันครับ
ครับผมสำหรับดังนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาในวันนี้นะครับผมแล้วก็คอย support มาตลอดเลยตั้งแต่ day one แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ thank you for everyone who's watching the live stream right now and also you guys that came from your country to Thailand. Thank you for the effort to come see us. Thank you so much. Love you.
ครับผมเอิร์ธนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากเลยที่มาในวันนี้นะครับผม ก็ ขอบคุณที่คนที่ดูผ่าน live streaming ด้วยนะครับบอกเลยว่าทุกคนน่าจะสนุกเหมือนกันใช่ไหมฮะแล้วก็ขอบคุณคนที่ดูมาดูในวันนี้ด้วยนะครับผมขอบคุณที่ คอย support พวกเราเสมอมานะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผม สำหรับมิกนะครับก็ LOL เป็นคอนเสิร์ตที่ทำให้ผมเติบโตขึ้นเยอะมากๆทุกๆครั้งที่ มันมีคอนเสิร์ตครั้งนี้มันทำให้ผม เติบโตแล้วก็เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในนั้นครับก็สำหรับวันนี้ทุกคนเป็น You're my treasure ขอบคุณนะครับ
ครับผมก็สำหรับผมนะครับ เวที LOL ครั้งนี้เป็นเวทีที่พิเศษที่สุดในชีวิตผมเลยครับผมรู้สึกว่า โอ้ผมได้ปลดปล่อยความเป็นตัวเองอยากขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับที่ support นะครับแฟนคลับทุกๆด้อมเลยที่ support พวกเราทุกๆคนนะครับขอบคุณผู้ใหญ่นะครับขอบคุณทีมงานทุกๆคนเลยนะครับที่ เต็มที่นะครับผม ขอบคุณผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสผมนะครับขอโทษครับ ครับแล้วก็สุดท้ายนะครับอยากขอเสียงดังๆให้กับทีมงานทุกฝ่ายหน่อยได้ไหมครับ
ครับก็อยากจะขอบคุณผู้ใหญ่เหมือนกันครับที่ <coughs> ขอโทษครับ <laughs> ที่ให้โอกาสผมกับทุกๆคนนะครับได้ทำตามความฝันตัวเอง ได้มาขนาดนี้นะฮะแล้วก็ ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนมากๆนะครับที่ร่วมสนุกกับพวกเราเธอจ๋าทุกๆคนขอบคุณมากๆเลยที่ ร่วมโดดกับพวกเรานะฮะ ก็ กลับบ้านกันดีๆนะครับขอบคุณมากๆครับ
ครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ
ครับผม ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่มาหากันวันนี้นะครับ ก็จงเอาความสุขในวันนี้เป็นพลังในการทำงานนะครับ
สาธุ โอ้ยพี่ แต่ว่าหน้าผมไม่น่าสาธุผมน่าให้พร เรา
เล่นตัวเองซะแล้ว
เล่นตัวเองเจ็บแล้ว
ไม่ที่พูดอย่างนี้เพราะว่าจริงคือช่วงนี้พี่หนักอยู่ คือพี่กำลังแบบว่ามีเรียนมีทำวิจัยอย่างเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่วันนี้เป็นเหมือนวันพักผ่อนสำหรับผมแล้วกัน คือที่แบบว่าเฮ้ยได้มาเจอได้มาแบบได้
Wow.
พักสมองแล้วก็ได้มา enjoy กับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ที่จริงอยากจะขอบคุณทีมงานทุกท่าน แล้วก็ที่จริงน้องๆทุกคนเลยที่แบบคอยช่วยพี่ในคอนนี้จนให้พี่เติบโตมาจนถึงตอนนี้ ไม่เป็นไรน้อง
โอ้โห
โอ้โห
ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ทุกคนนะฮะ ขอบคุณนะครับ ครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ครับผม ขอบคุณครับ
โอ้ลืมไปหมดเลย <laughs> รักท้าย
เอาให้พี่ช่วยไหมน้อง
ไม่เป็นไร
โอเคครับ
ให้เธอจับมือฉันไปด้วยกันไปกับฉันหนึ่งทีไม่อยากจะบอกว่าขอบคุณแม่ๆจากหลาย ๆ ที่เลยนะครับ หลาย ๆ ที่เลย คือวันนี้ฝนตกใช่ไหมครับ ใช่ไหมตากฝนระวังเป็นไข้นะคะโอเคนะคอยดูแลอย่าป่วยนะ
ถ้าใครเป็นไข้ให้มาดูกับหมอจิมนะครับผม
ก็อยากจะขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ ทางผู้ใหญ่ทาง Live Streaming ด้วยนะครับ ทางแฟนคลับ แล้วก็ international fans that coming today. Thank you for all of you that coming, and I hope you guys enjoy it, okay? And 谢谢大家妈妈我爱你啊，我爱你。ขอบคุณครับ
谢谢，我爱你。
ทุกคนฝ่าฝนระวังเป็นไข้นะครับ
ไม่เป็นไรอ่ะมีหมออยู่ข้างๆ
ขอบคุณ
ครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับขอบคุณที่มากันนะครับผมเห็นว่าหลายๆคนก็มีหน้าคุ้นๆกันมาบ้างน่าจะมีคนเคยมา LOL ปีที่แล้วหรือปีนู้นนี้มาบ้างนะครับผมก็ขอบคุณที่ไว้ใจในพวกเราแล้วก็มาในครั้งนี้อีกนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทีมงานมากๆนะครับขอบคุณ GMMTV นะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับครอบครัว GMMTV ที่ยืนอยู่ตรงนี้กันทั้ง 22 ชีวิตนะครับผมก็ทุกคนเต็มที่มากๆครับดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสร่วมเวทีด้วยแล้วก็ร่วมทำงานด้วยมีความสุขมากๆแล้วก็รู้สึกว่าวันนี้ได้มาเติมพลังแล้วก็มีความสุขมากๆกลับบ้านครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผม
ครับผมก็ รู้สึก กินหน่อยกินหน่อยนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณที่ท่านนะครับ ขอบคุณมากเลยขอบคุณแล้วก็ขอบคุณมาโดยตลอดครับขอบคุณที่เป็นส่วนสำคัญเลยที่ทำให้ความฝันของผมเป็นจริงครับขอบคุณมากเลยทุกคนเลยครับแล้วก็จะขอฝากตัว ไม่รู้ว่าเจอกันแล้วเบื่อหน้ากันหรือยัง แต่ว่ายังไงก็ขอฝากตัวครับก็ฝากตัวพี่ๆเขาเรียกอะไรนะหม่ำหมีหรือว่าแฟนสาวหรือว่าอะไรก็ตามของด้อมอื่นๆด้วยนะครับฝากคนนี้ไปพิจารณาด้วยคนนี้จะ
<laughs> เหมือนรับเลี้ยงเลยอะเพื่อน
ใช่จะพยายามพัฒนาตัวเองพยายามพัฒนาศักยภาพมาทำผลงานดีๆมาให้ทุกคนเสพนะครับผมก็ ดีใจมากเลยที่วันนี้ได้มาเล่นคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับผมแล้วก็ อยากมีครั้งหน้าไหม อยากมีครั้งหน้าไหม
เพื่อนรู้เปล่าครั้งที่แล้วก่อนจะจบคอนเสิร์ตอ่ะเราพูดว่าเจอกันราชมังปีที่แล้ว
มันเต็มไงเพราะว่าคิวมันเต็มไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เต็มโถ
ครับผมก็ขอบคุณมากที่วันนี้ มาดูคอนเสิร์ตกันนะครับผมหวังว่าจะได้รับความสุขกลับบ้านไปนะครับผม
จริง
ก็ ท้ายนี้นะครับผมประทับใจมากเลยคือมันเป็นภาพที่สวยงามมากเลย Impact Arena
อืม
เต็มด้วย
อืม
ขอถ่ายรูป เก็บไว้ได้ไหม
ได้ไหม อะไรนะไม่ได้เหรอ
โอ้โหไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ได้แล้วเจมส์ทำไงดีอะ
ทำไงอ่ะเขาไม่อยากถ่ายรูปกับเรา
ก็ไม่รู้
ขอร้องเขาไม่ขอร้อง
ขอได้ไหมครับผม
<laughs> เวอร์เกิน
ครับผมถ่ายรูปนะ
เออ
โอเค
บังคับครับบังคับ
พี่ช่างกล้องหน่อยครับผม